การใส่ใจตัวเองถือเป็นสิ่งที่เราไม่ควรละเลย และควรเริ่มต้นใส่ใจตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ เพิ่มการใส่ใจตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร UP Life ชนิดแคปซูล ที่มีส่วนผสมจากสมุนไพรถึง 6 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นผงผักเชียงดา ผงอบเชย สารสกัดใบเจียวกู้หลาน สารสกัดเห็ดหลินจือ ผงตังถังเช่า สารสกัดพริกไทยดำ ผลิตในโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GMP สากล และ HACCP ผ่านการผลิตอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอน ได้รับเลขสารบบอาหารจากอย.และเครื่องหมายฮาลาล ที่พี่น้องชาวมุสลิมสามารถบริโภคได้ รับประทานครั้งละ 2 แคปซูล วันละ 2 ครั้ง เริ่มต้นใส่ใจตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร UP Life สนใจข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์ 0886265551-4 หลายคนอาจไม่คาดคิดว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนเราอย่างไม่ระมัดระวัง เมื่อสะสมนานวันเข้าก็ส่งผลต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังแบบไม่รู้ตัวได้ โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือเรียกชื่อภาษาอังกฤษสั้นๆว่าโรค NCD เป็นโรคที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการติดเชื้อโรค และไม่ได้ติดต่อจากคนสู่คน โดยการสัมผัสหรือการหายใจ แต่เป็นโรคที่เกิดจากการใช้ชีวิตประจำวันที่ไม่เหมาะสมของเรา โดยกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนี้ประกอบไปด้วย โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นต้น ถือเป็นปัญหาใหญ่ที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยคนไทยป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเป็นจำนวนกว่า 14 ล้านคน เสียชีวิตมากกว่า 340,000 รายต่อปี หรือ 75% ของการเสียชีวิตในแต่ละปีของคนไทยทั้งหมด คิดเป็นการเสียชีวิตเฉลี่ยชั่วโมงละ 37 คน และมีแนวโน้มการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นในทุกๆปี ซึ่งส่วนใหญ่เสียชีวิตก่อนอายุ 60 ปี จัดว่าเป็นภัยเงียบน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา และมักจะไม่แสดงอาการให้เห็นตั้งแต่เริ่มต้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ ยังเป็นปัญหาสุขภาพอันดับหนึ่งของโลกค่ะ และก็ยังเป็นอันดับหนึ่งสำหรับประเทศไทยด้วย ทั้งในมิติของจำนวนผู้เสียชีวิต และภาวะโดยรวมของโลกค่ะ ซึ่งก็ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆ ตามมามากมาย นอกจากนั้นค่ะ ยังนำไปสู่ภาวะของการเกิดโรคเรื้อรังตามมาอีกหลายโรคเลยค่ะ ทั้งโรคเบาหวาน หัวใจ ไขมัน ความดัน เป็นต้นค่ะ โรคเบาหวานถือเป็นโรคเรื้อรังค่ะ ที่มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วในแต่ละปี และเบาหวานก็ยังเป็นสาเหตุสำคัญนะคะของการเกิดโรคภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมา จนนำไปสู่การเจ็บป่วยแบบเรื้อรังและเสียชีวิตได้ โรคความดันโลหิตสูง ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโรคที่น่ากลัว ที่ฆ่าชีวิตของผู้คนเป็นจำนวนมากด้วยความไม่รู้ของผู้ป่วย หลายคนค่ะ ไม่รู้ตัวเลยนะคะว่ากำลังป่วยเป็นโรคนี้อยู่ โดยโรคความดันโลหิตสูงนี้ ถ้าหากผู้ป่วยทิ้งไว้นาน โดยไม่รีบทำการรักษา ก็จะก่อให้เกิดภาวะหลอดเลือดตีบ ภาวะหลอดเลือดแข็ง ทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนนำไปสู่ความผิดปกติต่อส่วนต่างๆของร่างกาย จนบางครั้งค่ะ อาจส่งผลทวีความรุนแรงของตัวโรคมากขึ้น และรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ โรคไขมันในเลือดสูง โรคร้ายจากการตามใจปาก เป็นโรคที่เกิดขึ้นจากผู้บริโภคของคนในยุคนี้ค่ะ ที่ส่วนใหญ่นะคะนิยมความรวดเร็วในการดำเนินชีวิต ซึ่งโรคนี้ค่ะ เกิดจากการสะสมตัวของคอเลสเตอรอลและสารต่างๆ ภายในหลอดเลือด จึงทำให้ขาดการระมัดระวังในเรื่องของการทานอาหารนั้นน้อยลง และเมื่อมีภาวะไขมันในเลือดสูง ไขมันไปเกาะตามหลอดเลือดเหล่านี้ ก็จะนำพาไปสู่โรคร้ายแรงต่างๆ ซึ่งปัจจุบันคนไทยก็เริ่มมีอัตราการป่วย โรคไขมันในเลือดสูงเพิ่มมากขึ้น โรคหลอดเลือดหัวใจ เป็นอีกหนึ่งโรคที่น่ากลัวมากๆค่ะ และยังเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งเลยในการฆ่าชีวิตของผู้คนเป็นจำนวนมาก ซึ่งโรคนี้เกิดจากการสะสมของคอเลสเตอรอลและสารต่างๆ ภายในหลอดเลือดทำให้เกิดการสร้างคราบไขมันไปเกาะที่บริเวณผนังหลอดเลือดหัวใจ จึงส่งผลทำให้หลอดเลือดหัวใจมีอาการตีบหรืออุดตัน จนไปปิดกั้นการไหลเวียนของเลือดทำให้เลือดที่หล่อเลี้ยงหัวใจนั้นลดลงเรื่อยๆไม่เพียงพอ จนนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน และอาจร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ และในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยนะคะกับผู้ป่วยหนึ่งท่านค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเคสที่กำลังเผชิญและประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคความดันและไขมันในหลอดเลือด เดี๋ยวไปพูดคุยและไปดูเรื่องราวของพวกเขากันค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับแขกรับเชิญของเรานะคะ เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อกองทองสัมพันธ์เลิศค่ะ ชื่อพี่หมวยค่ะ
ปัจจุบันนี้พี่หมวยประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เป็นผู้จัดการหมู่บ้านอยู่ค่ะ
นอกจากนั้นค่ะ พี่หมวยมีวิถีชีวิตการใช้ชีวิตยังไงบ้างคะ
การใช้ชีวิตก็ทั่วๆไปค่ะ ส่วนมากก็มีไปเที่ยวกับเพื่อนไปอะไรก็มีงานสังสรรค์ก็ไปตามเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ดื่มบ้างไหมคะ
ก็ด้วยค่ะ
อาหารโปรดที่ชื่นชอบ
ก็จะเป็นหมูกระทะค่ะ
โอ้โหห
<laughs>
มูกระทะใช่ไหมคะ
หมูกระทะหรือว่าบุฟเฟ่อะไรที่เป็นบุฟเฟ่เนี่ยกับเพื่อนเนี่ยจะต้องไม่พลาดอย่างมากที่เราจะชอบเลยก็คืออาหารทะเล
อืม
อย่างช่วงพวกปลาหมึกกุ้งอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราไม่รู้ว่าเรากินไปเยอะๆเนี่ยเจอที่ไหนคือแบบจะต้องซื้อ
อืม คือสมัยก่อนนี้เรียกว่า enjoy eating
ใช่ค่ะซึ่งเราก็ตอนนั้นก็เราใช้ชีวิตอย่างที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองเลยทานอะไรตามใจปากเราเลย
อืม
อยากจะทานอะไรก็ทานอยากจะกินยังไงก็กินนอนดึกเที่ยว ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเลยค่ะ
ออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ไม่ค่อยได้ออกค่ะ
เมื่อย้อนไป10 กว่าปีไม่ได้ออกเลย
ใช่ค่ะ
แล้วพักผ่อนตอนนั้นถือว่าพอเพียงไหม
ตอนนั้นก็น่าจะไม่พอเพียงนะคะแต่เราก็ไม่คิดว่านั่นคือเราคิดว่าเราพอแล้วเรานอนแค่นี้พอแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะส่งผลร้ายต่อสุขภาพของเรา
อืม ตอนนี้เนี่ยพี่หมวยป่วยเป็นโรคอะไรบ้างนะคะ
ตอนนี้ก็จะมีความดันสูงค่ะ แล้วก็ไขมัน ใกล้ๆเร็วๆนี้คุณหมอก็บอกว่าถ้าไม่ควบคุมหรือไม่ระวังก็จะมีเบาหวานนะคะ
เป็นมานานกี่ปีแล้วคะ
ก็เป็นมาประมาณเกือบๆ10 ปีแล้วค่ะ
เราเป็นโรคความดันแล้วก็ไขมันในหลอดเลือดสูงเนี่ยอายุเท่าไหร่คะพี่หมวย
ประมาณ 29 ได้อะค่ะ
29เองเหรอ
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าอายุเราเท่านั้นไม่น่าจะมีโรคเหล่านี้อะค่ะ
โอ้เกือบ10 ปีเลยถ้างั้นย้อนกลับไปก่อนที่เราจะตรวจเจอนะว่าเราจะเป็นโรคเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
ค่ะ ด้วยความบังเอิญค่ะ พอดีโดนแมวกัด เราก็เลยไปหาคุณหมอค่ะ แล้วปรากฏว่ามันจะต้องมีการวัดความดันอะไรพวกนี้ก่อน แต่เลือด คุณหมอว่าความดันแล้วเนี่ย ความดันในเลือดเนี่ยมันไม่ลงเลย ความดัน 200 กว่าค่ะ คุณหมอบอกว่าเส้นเลือดในสมองแตกได้ตลอดเวลา
โอ้
กลัวกลัวมากค่ะ
แล้วตอนนั้นต้องคือแอดมิทเข้าโรงพยาบาลเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ แอดมิด เพราะว่าคุณหมอบอกว่าคุณออกไปใช้ชีวิตปกติไม่ได้ เพราะว่าความดันมันสูงมาก เครียดมากค่ะ ตอนนั้นรู้สึกว่า โอ้โห ฉันเป็นขนาดนี้เลยเหรอ ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีอาการใดๆมาก่อนเลยด้วย
ไม่มีอาการใดๆเลย
ใช่ คุณหมอบอกว่านี่เนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัว เพราะว่ามันไม่แสดงอาการมาก่อนหน้าเลย ไปวัดความดันปุ๊บ มันก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยสูงมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณหมอวัดซ้ำกี่รอบก็สูงเหมือนเดิม ถึงนอนพักไปแล้วก็สูงเหมือนเดิมค่ะ วันนั้นเนี่ยเราขอคุณหมอกลับบ้าน แต่คุณหมอบอกว่าให้เซ็นเอกสารว่าถ้าคุณกลับบ้านไปเนี่ย คุณเดินออกก้าวออกจากโรงพยาบาลไป ถ้าเกิดคุณเป็นอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทางโรงพยาบาลไม่รับผิดชอบ เพราะว่าหมอได้เตือนแล้วว่าความดันมากขนาดนี้ค่ะ มันเสี่ยงเส้นเลือดในสมองแตกตลอดเวลาเลยค่ะ คือถ้าเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย ไม่พิการก็เสียชีวิต
หลังจากที่ไปพบกับคุณหมอแล้วคุณหมอมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
คุณหมอก็จะให้ยามาทานค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ให้มีการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
แนะนำให้เราออกกำลังกายด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้ลดน้ำหนักควบคุมอาหาร
ค่ะ
ค่ะ ให้ทานยาต่อเนื่อง
เรียกว่าทานยาต่อเนื่องนับตั้งแต่ตอนนั้นนี่ก็คือเกือบ10 ปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และหลังจากที่พี่หมวยตรวจเจอโรคแล้วเนี่ยหลังจากนั้นต่อมาแตกต่างจากสมัยก่อนยังไงบ้างคะ
ก็คุณภาพชีวิตเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งอะค่ะ เราก็ออกไปซื้อน้ำ ไปซื้อชาเย็น
ค่ะ
ค่ะ ไปซื้อชาเย็นทาน ปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยก็เกิดวูบไปเลยอะค่ะ
วูบหมดสติไปเลยแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ฟุบไปขอนั่งเก้าอี้เขาแล้วก็นอนฟุบไปเลย แล้วบอกว่าอยู่ๆเราเวียนหัว แล้วก็วูบลงไปเลย คือทุกคนมาเรียกเนี่ยไม่ใช่เป็นลมด้วยนะคะคือทุกคนมาเรียกเนี่ยเราได้ยิน
ค่ะ
แต่ว่าเรา ไม่สามารถตอบโต้ได้
ขยับตัวไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าจะไปส่งโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือเรารู้สึกตัวดีตลอดเวลา ค่ะ
อืม
ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าได้อะค่ะ พอหลังจากนั้นก็ไปโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะคุณหมอว่ายังไงบ้าง
ความดันมันสูงสูงมากอะค่ะ ก็เลยว่าโอ้โฮมันน่ากลัวมากไม่ใช่เรื่องเล่นๆธรรมดานะคะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าความดันไขมัน แล้วคุณหมอบอกตามมาติดๆเนี่ยเบาหวานนี่กังวลอยู่เพราะว่า ตอนนี้น้ำตาลที่ล่าสุดที่ไปตรวจน่ะค่ะก็คือคุณหมอบอกว่าถ้ายังไม่คุมนะยังไม่ได้ทานอาหารเลยเนี่ยแต่มันสูง100กว่าเนี่ยแสดงว่าโอกาสเสี่ยงสูงมาก
ค่ะ อืมก็เกือบๆจะเป็นเบาหวานแล้วในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณหมอบอกต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย คุณอายุสั้นแน่นอน
คือแต่ตอนนั้นก็คือทานยาปกติไม่ได้หยุดยา
ใช่ใช่
แบบกะทันหันไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทานยาปกติแต่ว่าความดันมันสูงขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โฮแล้วอย่างงี้เรามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็แต่ก่อนก็อย่างที่เล่าให้น้องฟังเนาะว่าใครบอกว่ายาตัวนู้นตัวนี้ดีแต่พอสักพักพอหลังจากนั้นมาพอหลังจากทานเสร็จไม่นานมันก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะจนกระทั่งมาพบกับ
อืม
UP Life อะค่ะ
อืม
ค่ะมี
มีคนแนะนำมาให้รู้จักกับ UP Life
ใช่ค่ะเพื่อนแนะนำค่ะคือว่าเพื่อนๆเราด้วยรุ่นเดียวกันก็จะมีเริ่มเป็นอาการเริ่มมีอาการโรคนี้บ้างความดันอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะแนะนำมาแต่ของเรานี่ก็คือว่าจะหนักกว่าของเพื่อน
อืม
เพราะของเรานี่ หลายหลายโรคแล้วเพราะว่าคุณหมอบอกว่าถ้าสมมติมีเบาหวานอะไรขึ้นมาอีกหัวใจตามมาแน่นอน
อืมแล้วตอนนั้นตัดสินใจก่อนจะทานนี่คือได้ดูศึกษาข้อมูลอะไรมาก่อนไหมคะ
ก็ศึกษาค่ะก็ดูตามรายละเอียดทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะดูตามกูเกิลตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ search หาข้อมูลค่ะ
หลังจากเริ่มทานช่วงไหนบ้างที่เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มดีขึ้นแล้ว
ก็ปกติเนี่ยจะเป็นคนที่นอนเวลาเราตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำ ลุกหลับอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่นอนนอนต่อไม่หลับละก็คือจะหลับเต็มตื่นเขาเรียกหลับเต็มอิ่มมากขึ้นค่ะ
อืม
แล้วปกติก็คือจะไม่ค่อยสดชื่น เวลาไปทำงานบางทีมันก็จะมีเพลียๆอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อยๆเพลียๆแบบนี้เหรอคะอืม
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าพอทานแล้วก็รู้สึกดีขึ้น
ก็กระปรี้กระเปร่าสดชื่นขึ้น
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มรู้สึกสดชื่นแบบนี้เนี่ยมีวิธีการทานยากไหม
ไม่ยากนะคะก่อนอาหารเช้าแล้วก็ก่อนอาหารเย็นนะคะ
เพราะว่าพี่หมวยบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราทานยาเกือบ10ปีเนี่ยยาเยอะด้วย
ใช่ค่ะแต่ละมื้อนี่ก็เกือบ10เม็ดเพราะว่าคุณหมอจะให้โดสที่เยอะที่สุด
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าแกบอกว่าถ้าทานต่อไปเรื่อยๆถ้าเรายังดูแลควบคุมเราก็ต้องหาทางเลือกของเราเพราะว่าถ้าทานยาแผนปัจจุบันเนี่ย ไปเรื่อยๆอะค่ะนอกจากเบาหวานความดันหัวใจแล้วก็โรคไตอีกเพราะว่าไตทำงานหนักทานยาเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวเลือกมาช่วยอะค่ะ
อืม ก็เลยเลือกเป็นตัวสมุนไพร 100% อย่าง UP Life ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วมีวิธีการทานยังไง
ค่ะก็จะของตัวเองนี่ก็คือทานช่วงเช้าก่อนอาหาร2เม็ดแล้วก็เย็นก่อนอาหาร2เม็ดค่ะ
และหลังจากรับประทานผลิตภัณฑ์ของเราไปแล้วเนี่ยได้มีการไปตรวจเช็คกับคุณหมอคุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะก็จะมีไปเจาะเลือดนะคะตรวจปกติตามที่คุณหมอนัด
อืม
นะคะแล้วก็ผลเลือดดีขึ้นนะคะแล้วก็ความดันเนี่ยค่ะจากปกติเนี่ย200กว่าตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณไม่ถึง140
อืม อืม
ค่ะเพราะถ้าเกิน140ไปนี่ก็คือสูงอีกแล้ว
ก็ดีขึ้นเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนไขมันในเลือดนะคะจากปกติก็อยู่ที่200กว่าเลยค่ะ250ขึ้นไปตอนนี้ก็200นิดๆเองค่ะ
ค่ะ เออก็ดีขึ้นเลย
ใช่ค่ะ
คุณหมอว่ายังไงบ้างคะอาการของเราดีขึ้นแบบนี้
คุณหมอก็ยังถามอะค่ะว่าเราดูแลสุขภาพยังไงเพราะปกติเนี่ยคุณหมอจะย้ำทุกรอบให้เราดูแลสุขภาพแต่ก็โชคดีที่มีตัวช่วยตัวนี้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอยากจะให้พี่หมวยฝากบอกอะไรกับคุณผู้ชมดีกว่า
ค่ะก็อยากจะฝากไว้นะคะว่าโรคเหล่านี้นะคะเป็นโรคที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายมากๆนะคะเพราะว่าแค่ แป๊บเดียวนะคะนาทีชีวิตจริงๆ
อืม
ถ้าหากเกิดขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากใครยังไม่เป็นนะคะก็หมั่นออกกำลังกายดูแลสุขภาพนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์
ค่ะ
นะคะหรือใครที่เป็นแล้วก็คือหาตัวช่วยดีๆนะคะอย่าง UP Life นะคะแล้วก็ทานยาคุณหมอแล้วก็อาหารดีๆควบคู่กันไปด้วยค่ะ
และนี่แหละค่ะก็คือหนึ่งในเคสผู้ป่วยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะยังไงขอให้กำลังใจพี่หมวยหายป่วยเร็วๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้มาพร้อมแพ็กเกจปกป้องโรคร้ายที่ทำลายสุขภาพด้วยสมุนไพร UP Life กับโปรโมชั่นสุดพิเศษในช่วงต่อต้านสถานการณ์แพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 โปรโมชั่นแรกซื้อ 2 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง จากราคาปกติ 3,870 บาท พิเศษลดเหลือเพียง 1,690 บาทเท่านั้น พร้อมแถมฟรีเจลล้างมือ 3 หลอด หรือจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ 3 ขวดให้คุณไปใช้กันด้วย เท่านั้นยังไม่พอ เพราะถ้าคุณโทรเข้ามาสั่งซื้อโปร UP Life 2 แถม 1 ตอนนี้ คุณมีสิทธิ์แลกซื้อเจ้าเครื่องทำไอศกรีม maker ซึ่งเป็นเครื่องทำไอศกรีมโฮมเมดที่คุณสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆจำนวน 1 ชุด จากราคาขายปกติอยู่ที่ 1,500 บาท แต่วันนี้เราลดกันไปเลยเหลือเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นที่ 2 เป็นแบบทดลองซื้อไปรับประทาน 1 กระปุก จากราคาปกติกล่องละ 1,290 บาท พิเศษลดเหลือเพียง 790 บาท พร้อมแถมฟรีเจลล้างมือ 1 หลอด หรือจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ 1 ขวดให้คุณไปใช้กันด้วย สนใจข้อมูลเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์ 0886265551-4 จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
และตอนนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยนะคะกับผู้ป่วยอีกหนึ่งเคสกันค่ะพี่ตุ้ยนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ้ย
สวัสดีครับ
ตอนนี้พี่ตุ้ยรู้สึกว่าดูร่าเริงสดใสแล้วนะคะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นบอกว่าป่วยเป็นโรคร้ายแรงด้วยเป็นโรคอะไรมาก่อนคะ
ครับ อือฮึ ก็เป็นความดันสูง
เป็นมากี่ปีแล้วคะพี่
ประมาณ5ปี
5 ปีพี่ตุ้ยมีพฤติกรรมรูปแบบการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
จริงๆก็ใช้ชีวิตปกติ
ออกกำลังกายบ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยครับสังสรรค์มีทานข้าวเย็นแต่ว่าไม่มีดื่มทานข้าวเย็นเฉยๆแล้วก็กลับบ้านทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง
อืม
ทานข้าวกันมื้อเย็นกับน้องๆทีนี้สั่ง
ค่ะ
น่าจะเป็นในเมนูอาหารเป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่ซึ่งเราเช็คบิลกลับพอลุกจากโต๊ะเนี่ยไม่สามารถเดินได้ ขามันสั่งการเดินไม่ได้เลย
คือมันยกไม่ได้อยู่ดีๆก็ยกไม่ได้กระทันหันเลย
มันยกไม่ได้เลยครับ ใช่ครับใช่
อ้าวแล้วทำยังไงคะตอนนั้น
ก็น้องก็พาไปส่งโรงพยาบาล คุณหมอก็เลย
อืม
ตรวจอาการดูแล้วก็เป็นถึงได้รู้ว่าเป็นความดันสูงประมาณ186
อุ๊ย
ก็คุณหมอก็ให้ยาลดความดัน
ค่ะ
เดี๋ยวนั้นเลยคือฉุกเฉินเลยเข้าแอดมิดแล้วก็
เขา admit ฉุกเฉินเลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับ แล้วก็ให้ปรับพฤติกรรมการกินแล้วก็ให้ดูแลสุขภาพให้ลดความอ้วนอะไรประมาณนี้ครับ
อ้าวแล้วก่อนหน้านั้นพี่มีอาการแจ้งเตือนมาก่อนไหมแบบส่งสัญญาณเตือน
ไม่
ว่าเฮ้ยอยู่ดีๆขาจะยกไม่ได้ขึ้นมาเลยเหรอแบบนี้
ไม่มีครับไม่มีอาการอะไรเตือนเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอคะ อ๋อ
ฉับพลันมากเครียดครับ
เครียดไหม
เครียด
กำลังจะถามเลยว่าเครียดไหม
เครียดเลยครับเครียดเครียดมากด้วย
แล้วคนรอบข้างว่ายังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจอะครับแล้วก็ให้เราดูแลสุขภาพดูแลเรื่องอาหารการกินประมาณนี้ครับ
อืมแล้วแต่ก่อน
ครับ
อาหารการกินที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงที่เราคุณพี่มีความสุขกับการ enjoy eating ไหมเมนูโปรดนี่มีอะไรบ้าง
อ๋อ อือฮึหมูกรอบเลยครับ
หมูกรอบ
ใช่ครับเพราะว่า
<laughs>
กินทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้งเนี่ยฮะเราไม่มีพฤติกรรมการกินที่ดี
อืม หลังจากนั้นวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมยังไงบ้างคะ
อ๋อก็มีครับเพราะว่ามันก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
ก็ต้องเลือก อะไรที่มันดีกับร่างกายเสริมเข้าไปด้วย
หลังจากที่ตรวจพบเจอแล้วเนี่ยพี่ก็ต้องพบหมออยู่เรื่อยๆ
ทุก4เดือนฮะพยายามหาผลิตภัณฑ์อะไรประมาณนี้ฮะที่เข้ามาเสริมสร้างหรือว่าให้มันบำรุงร่างกายให้รู้สึกดีขึ้น
แล้วครอบครัวที่อยู่ด้วยล่ะคะ
โสดครับ
อ๋อ
อะฮะเป็นโสดครับอยู่คนเดียว
อุ๊ยพี่ตุ้ยอยู่คนเดียวแบบนี้แล้วมีความกังวลอะไรบ้างไหมคะเพราะว่าตอนนี้เราเป็นโรคความดันสูงอยู่ด้วย
ครับก็กังวลนะฮะก็เครียดเครียดนั่นแหละมันก็เลยเนาะทำให้กังวลว่า เอ๊ะถ้าไม่สบายแล้วเนี่ยนอน นอนอยู่คนเดียวเกิดไม่ตื่น จะทำยังไง
อืมค่ะ
ก็ต้องมีประมาณว่า เฮ้ยโทรบอกเพื่อนว่าประตูไม่ได้ล็อกนะเช้ามาดูด้วยเผื่อว่าเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
อืม
ประมาณเนี้ยครับ
แล้วอย่างงี้มีการหาตัวช่วยเสริมอะไรนอกจากทานยาปกติของที่คุณหมอจ่ายให้เราบ้างไหมคะ
ก็มีครับก็หาวิตามิน ส่วนมากจะเป็นวิตามินรวมประมาณนี้ฮะก็ทานก็คิดว่าน่าจะดีขึ้น
หลังจากที่เป็นโรคความดันโลหิตมาแบบหลายปีแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
พี่ตุ้ยมีการหาตัวช่วยอะไรอย่างอื่นมาช่วยเสริมสุขภาพร่างกายให้ดีขึ้นไหมคะ
อ๋อมีครับพอดีมีเพื่อนแนะนำผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งชื่อ UP Life
อืม
คือตัวเนี้ยที่สนใจเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติซึ่งจริงๆเราอย่างที่พูดไปข้างต้นว่า เราก็ไม่ได้อยากจะใช้ยาปฏิชีวนะ ไปตลอดทีนี้พอเห็นตัวเนี้ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ยก็เลยสนใจแล้วก็ได้หามาทานครับ
อืม และหลังจากได้ทดลองทานไปแล้วเนี่ยอะไรที่บ่งบอกสัญญาณว่าเอ๊ะฉันเริ่มดีขึ้นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้
ก็ดีขึ้นนะครับเพราะนอนหลับง่ายขึ้นด้วย
อืม
ฮะอันนี้เห็นได้ชัดเลยนอนหลับง่ายขึ้นแล้วก็สุขภาพก็ดูแข็งแรงขึ้นรู้สึกตื่นมาแล้วก็สดใส
ค่ะ แล้วสำหรับการทานอาหารเสริมแบบนี้เนี่ยมีการทานควบคู่กันกับยาแผนปัจจุบันยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ทาน2แคปซูลตอนเช้าแล้วก็2แคปซูลตอนเย็นครับเช้า 2เย็น2
อืม แล้วหลังจากทาน UP Life เข้าไปแล้วเนี่ย
ครับ
อาการอะไรต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็จากที่เราเคยมีอาการเวียนหัวบ้างในบางครั้งหรือว่ามีวูบอะไรอย่างนี้ตอนนี้ไม่มีแล้วฮะก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นนั่นนะฮะเป็นสัญญาณบอก
อืม แล้วอาการกระปรี้กระเปร่าแจ่มใส
ใช่ครับ
ในการทำงานได้ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
อา
ครับผม
วิธีการนอนเป็นยังไงบ้าง
อ๋อหลับได้ดีขึ้นฮะหลับง่ายขึ้นปกติก่อนหน้านี้คืออาจจะเครียดหรือวิตกประมาณนี้ฮะแต่ว่าทาน UP Life เนี่ยรู้สึกเหมือนผ่อนคลายด้วยนะนอกจากสุขภัณฑ์ที่ทำให้สุขภาพดีขึ้น จิตใจสำคัญพี่ก็เริ่มศึกษาเรื่องธรรมะ พี่ใช้การนั่งสมาธิ
อืม อืม
เป็นการแก้ไข ภาวะจิตใจที่มันสับสนมันเครียด
มันเครียดเนาะมันป่วยใช่ไหมคะ
วุ่นวายใช่ครับ พี่ก็ใช้สมาธินี่แหละ เป็นตัวช่วยที่ดีเลยเมื่อไหร่ที่พี่นั่งสมาธิเนี่ยพี่จะรู้สึกว่าร่างกายพี่เนี่ย มันจะสบาย
มันเบา
ฮะ
สบายนะ
แล้วมันจะทำให้เรามีสติ
อืม
เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกถึงธรรมะคุณรู้สึกถึงสมาธิเนี่ยสติคุณจะมาทันทีแล้วพี่ก็ได้วิธีนี้ฮะนั่งสมาธิ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งตัวช่วยหนึ่งที่พี่ใช้ดำเนินชีวิต
อืมเรียกว่าพี่ตุ้ยก็ทานมาสักระยะแล้ว
ฮะก็ดีขึ้น ระยะหนึ่งแล้วครับ
ทุก4เดือนเนี่ยจะต้องไปพบคุณหมอ
อือฮึ
ล่าสุดที่ไปตรวจเช็คมาคุณหมอว่ายังไงบ้าง
อ่าอันเนี้ ยฮะเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าคุณหมอว่าเอ้ยความดันลงลงกว่าเดิมควบคุมได้ดี
เออจากแต่ก่อนเนี่ย186
ประมาณ ครับก็เหลือประมาณ140
อืมดีขึ้น
ฮะประมาณนี้คุณหมอก็แปลกใจเออ ก็ดีแต่เราก็ ไม่ได้บอกว่าทานอะไร ครับผม
แล้วคุณหมอเขาแนะนำไหมคะว่าเราต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตยังไงบ้าง
ก็ให้ออกกำลังกายครับให้ลดความอ้วนให้นอนให้พอ ลดความเครียด
อืม อืม
ครับผม
อย่างงี้ค่ะพี่ตุ้ยค่ะอยากจะให้พี่ตุ้ยฝากอะไรสำหรับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้
อยากบอกเพื่อนๆว่าให้ดูแลสุขภาพกันบ้างออกกำลังกายบ้างครับแล้วก็ถ้าใครที่กำลังหา ผลิตภัณฑ์เสริมอยู่เนี่ยแนะนำ UP Life เพราะว่าทานแล้วโอเคครับ
อย่างนี้สุดท้ายค่ะอยากจะให้พี่ตุ้ยฝากบอกอะไรกับกลุ่มคุณผู้ชมนะคะที่ยังประมาทในการใช้ชีวิตอยู่ค่ะ
ครับ
ว่าเอ๊ะโรคร้ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิดนะอยากจะให้พี่ตุ้ยฝากพูดอะไรให้กับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ครับ ก็อยากบอกเพื่อนๆฮะให้ดูแลสุขภาพออกกำลังกายดูแลเรื่องอาหารการกินอย่าประมาทกับการใช้ชีวิตครับดูแลสุขภาพเราก่อนก่อนที่จะป่วยดีกว่าป่วยแล้วมาหาวิธีแก้ครับผม
ซึ่งวันนี้มาพร้อมแพ็กเกจปกป้องโรคร้ายที่ทำลายสุขภาพด้วยสมุนไพร UP Life กับโปรโมชั่นสุดพิเศษในช่วงต่อต้านสถานการณ์แพร่ระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 โปรโมชั่นแรกซื้อ 2 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง จากราคาปกติ 3,870 บาท พิเศษลดเหลือเพียง 1,690 บาทเท่านั้น พร้อมแถมฟรีเจลล้างมือ 3 หลอด หรือจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ 3 ขวดให้คุณไปใช้กันด้วย เท่านั้นยังไม่พอ เพราะถ้าคุณโทรเข้ามาสั่งซื้อโปร UP Life 2 แถม 1 ตอนนี้ คุณมีสิทธิ์แลกซื้อเจ้าเครื่องทำไอศครีม maker ซึ่งเป็นเครื่องทำไอศครีมโฮมเมดที่คุณสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆจำนวน 1 ชุด จากราคาขายปกติอยู่ที่ 1,500 บาท แต่วันนี้เราลดกันไปเลยเหลือเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นที่ 2 เป็นแบบทดลองซื้อไปรับประทาน 1 กระปุก จากราคาปกติกล่องละ 1,290 บาท พิเศษลดเหลือเพียง 790 บาท พร้อมแถมฟรีเจลล้างมือ 1 หลอด หรือจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ 1 ขวดให้คุณไปใช้กันด้วย สนใจข้อมูลเพิ่มเติม และสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์ 0886265551-4 จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ภัยเงียบอย่างเบาหวานหัวใจไขมันความดันและหลอดเลือด ล้วนเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่คุกคามชีวิตและสุขภาพของคนในยุคปัจจุบันนี้รวมไปจนถึงยังเป็นสาเหตุของการฆ่าชีวิตของผู้คนด้วยดังนั้นการรู้เท่าทันเตรียมพร้อมและรับมือจึงเป็นสิ่งที่สำคัญก่อนที่จะสายเกินแก้ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะสุขภาพที่ดีคุณเลือกได้เลือกให้ตอบโจทย์ต้อง UP Life ค่ะและสำหรับตอนนี้ดิฉันหมดหน้าที่แล้วนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
การใส่ใจตัวเองถือเป็นสิ่งที่เราไม่ควรละเลย และควรเริ่มต้นใส่ใจตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ เพิ่มการใส่ใจตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร UP Life ชนิดแคปซูล ที่มีส่วนผสมจากสมุนไพรถึง 6 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นผงผักชีงดา ผงอบเชย สารสกัดใบเจียวกู้หลาน สารสกัดเห็ดหลินจือ ผงตังถังเช่า สารสกัดพริกไทยดำ ผลิตในโรงงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GMP สากล และ HACCP ผ่านการผลิตอย่างพิถีพิถันทุกขั้นตอน ได้รับเลขสารบบอาหารจากอย.และเครื่องหมายฮาลาลที่พี่น้องชาวมุสลิมสามารถบริโภคได้ รับประทานครั้งละ 2 แคปซูล วันละ 2 ครั้ง เริ่มต้นใส่ใจตัวเองได้ตั้งแต่วันนี้ ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร UP Life สนใจข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อสินค้าได้ที่เบอร์ 0886265551-4